กันที่ทฤษฎีบทที่ แปด ต่อเลยนะคะ ก็ยังคงเป็นในส่วนของคอร์ดแล้วก็จุดศูนย์กลางนั่นเอง ก็คือในทฤษฎีบทที่ แปด เนี่ย เขาจะกล่าวไว้ว่า ในวงกลมวงเดียวกัน ถ้าคอร์ดสองเส้นยาวเท่ากันแล้ว คอร์ดทั้งสองนั้นจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของวงกลมเป็นระยะเท่ากันนั่นเองค่ะ ก็คือในวงกลมวงเดียวกัน ถ้าคอร์ดสองเส้นยาวเท่ากัน ก็คือคอร์ด เอ บี กับคอร์ด ซี ดี เนี่ยยาวเท่ากัน แล้วคอร์ดทั้งสองนั้นจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของวงกลมเป็นระยะเดียวกัน ทีนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันนะคะ แสดงว่าถ้าเราจะพิสูจน์เนี่ย เราก็ต้องมาพิสูจน์ว่าระยะจากจุดศูนย์กลางกับคอร์ดเนี่ยเป็นระยะเท่ากัน แสดงว่าส่วนของเส้นตรง โอ เอ็ม กับส่วนของเส้นตรง โอ เอ็น ที่เราต้องการมาพิสูจน์เนี่ย มันจะต้องเป็นยังไง มันจะต้องเท่ากันนั่นเอง ต้องการพิสูจน์ว่า ส่วนของเส้นตรง โอ เอ็ม เท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ เอ็น ทีนี้อันดับแรกเนี่ยเรารู้แล้วว่าจุด O เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมใช่ไหมคะ เราก็จะลากรัศมีไปนะคะ ก็คือเราอาจจะลากจากจุด O มายังจุด B ก็จะได้เป็นส่วนของเส้นตรง โอ ดี แล้วก็ลากจุด O ไปจุด D ก็เป็นส่วนของเส้นตรง โอ ดี นั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าเมื่อเราลากเนี่ยจากรูปเนี่ยเราได้อะไรบ้าง ทีนี้ถ้าเกิดว่าพอเราลากแล้วแล้วเรามองจากรูปเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามุม โอ เอ็น ดี กับมุม O นี่นะ โอ เอ็ม บี เนี่ยเท่ากัน เพราะว่ามีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา หรือว่าเป็นมุมฉาก เนื่องจากเป็นส่วนของเส้นตรงที่มันลากจากจุดศูนย์กลางแล้วเนี่ยมันจะต้องตั้งฉากกับคอร์ด ก็คือนี่ไงลากจากจุดศูนย์กลางตั้งฉากกับคอร์ด ก็คือตั้งฉากกับคอร์ด ซี ดี แสดงว่ามุม N ก็คือ เก้าสิบ O มานี่ มาที่ M ซึ่งมันตั้งฉากกับคอร์ด เอ บี แสดงว่า M ก็ เก้าสิบ นั่นเอง เราก็เลยว่าลากส่วนของเส้นตรง โอ ดี และส่วนของเส้นตรง โอ บี จะเห็นได้ว่ามุมอะไรคะ มุม โอ เอ็น ดี ต่างก็เท่ากับมุม โอ เอ็ม บี ถึงทั้งสองมุมเนี้ยมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา หรือว่ามุมฉาก ซึ่งมันเกิดมาจากที่ว่า เนื่องจากส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุด O หรือว่าจุดศูนย์กลาง แล้วจะยังไงคะ แล้วจะตั้งฉากกับคอร์ด หลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าเนี่ยในรูปเนี่ย ซี ดี มันก็เท่ากับ เอ บี ใช่ไหม เพราะว่าเขากำหนดว่าถ้าคอร์ดสองเส้นยาวเท่ากัน ทีนี้ จาก เอ่อ ซี ดี คอร์ด ซี ดี ยาวเท่ากับคอร์ด เอ บี เราเนี่ยก็จะได้ว่า อ่ะ มาดู คอร์ด ซี ดี เนี่ย มันมาจากที่ เอ่อ ส่วนของเส้นตรง ซี เอ็น บวกกับส่วนของเส้นตรง เอ็น ดี ถูกไหม ก็จะได้ว่า เอ็น ซี บวก เอ็น ดี เท่ากับ อ่ะ ในทำนองเดียวกัน คอร์ด เอ บี อ่ะ มันก็คือส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น บวกกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม บี แล้วก็ เอ็ม เอ็น บวก เอ็ม บี ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เอ็น ซี กับ เอ็น ดี เนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไง ทีนี้จากทฤษฎีบทที่ว่าส่วนของเส้นตรง ที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางก็คือจุดศูนย์กลาง เมื่อมาตั้งฉากกับคอร์ดเนี่ย มันก็คือจะแบ่งครึ่งคอร์ดพอดี คำว่าแบ่งครึ่งพอดีเนี่ย หมายความว่ามันก็ต้องทำไมกัน มันก็จะต้องมีขนาดที่เท่ากัน แสดงว่า เอ็น ซี ก็ยาวเท่ากับ เอ็น ดี เราก็เลือกตัวแทนหมู่บ้านมา เราก็เลยเอา เอ่อ เอ็น ซี มา มันก็คือ เอ็น ซี บวก เอ็น ซี ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะคะ ส่วนของเส้นตรง ที่ลากผ่านจุดศูนย์กลาง เมื่อมาตั้งฉากกับคอร์ดเนี่ย แบ่งครึ่งคอร์ดพอดี ในทำนองเดียวกัน เอ็ม เอ ก็จะต้องยาวเท่ากับ เอ็ม บี ใช่ไหม ตั้งฉาก เพราะเป็นครึ่งหนึ่ง ก็เลือกตัวแทนหมู่บ้านมา อ่ะ เอา เอ็ม เอ็น ก็แล้วกัน โอเค พยายามเขียนสีม่วงนะคะ มันจะได้แบบว่าเห็นชัดเจน มันก็คือ สองเท่าของ เอ็น ซี เท่ากับ สองเท่าของ เอ็ม เอ็น นั่นเอง ทีนี้ เราก็จะได้ว่า อ่ะ สีม่วงเหมือนเดิม เอ็น ซี ก็เท่ากับ เอ็ม เอ็น เพราะตัดสองออกเนาะ ทีนี้อันนี้มันก็คือด้านที่เท่ากัน ต่อมาเรามาพิจารณาอะไรได้อีก ทีนี้เมื่อกี้อย่างที่บอกไปนี่ไฮไลท์สีส้ม เราบอกว่าเราลาก โอ ซี และ โอ บี อ่า เราลาก โอ ซี กับ โอ บี มันก็ต้องเป็นยังไง เท่ากันถูกไหม เพราะว่า โอ ซี และ โอ บี เนี่ยมันคือรัศมีของวงกลม และ โอ ซี สองเส้นตรง โอ ซี ก็จะเท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ บี ถูกไหม อ๋อ ไม่ใช่ โอ ดี โอ ดี เพราะมันก็คือด้านที่เท่ากัน มันก็คืออะไร รัศมี วงกลมเดียวกัน อ่า ทุกคน เดี๋ยวจะไฮไลท์อะไรให้ดูนะคะ ทีนี้ทุกคนเห็นไหม ที่เราพิสูจน์มาแต่ไฮไลท์สีฟ้า มุม โอ เอ็น ดี เท่ากับมุม โอ เอ็ม บี เนื่องจากเป็นมุมฉาก เอ็น ซี เท่ากับ เอ็ม เอ็น เป็นด้านที่เท่ากัน และนี่ พอสามอย่างนี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบอะไร ฉากด้านด้าน แสดงว่าสามเหลี่ยมอะไรที่มันจะเท่ากันทุกประการ ก็คือสามเหลี่ยม โอ เอ็น ดี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม โอ เอ็ม บี ความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้านนี่ฉากฉากด้าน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 นั่นเอง ดังนั้น สามเหลี่ยมอะไรครับ โอ เอ็น ดี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม โอ เอ็ม บี ความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้าน ทีนี้ด้านไหนเป็นด้านคู่ที่สมในกัน เนื่องจาก โอ เอ็น ใช่ไหม โอ เอ็น และ โอ เอ็ม เป็นด้านคู่ที่สมในกัน ความหมายที่ว่าเป็นด้านคู่ที่สมไหม เป็นด้านคู่ที่สมในกัน จึงสรุปได้ว่าอะไรคะ สิ่งที่เราต้องการ เราต้องการว่า โอ เอ็ม เท่ากับ โอ เอ็น จริงไหม ก็จริง เพราะว่าพอมันเป็นด้านที่สมในกัน จึงสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรง โอ เอ็ม เท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ เอ็น นั่นเอง เรียบร้อยค่ะ ทฤษฎีบท